คิดว่าปิดประตูหน่อย ที่บ้าน
อาริกาโต
โอ้ ไม่ตายอยู่แล้วพี่เอาเคมยิงมันได้ของหมดเลย โอ้โหไม่ตายปะ
น่าอยู่ทางขวา ผมว่าแม่งอยู่ในนี้แหละ
เนี่ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไม่พี่หลังนี้หลังนี้
ตาย
ตาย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 มีอีกตัวหนึ่งชุดตัวเปล่ามีอีกตัวหนึ่ง
ตาย
safe ระวัง
ตายไปแล้วอีกตัวนึงอ่ะ
พี่นายยิงตายแล้ว
โอเคโอเค
โอ้โหดูศพแม่งดิ
โอ้แม่งเตรียมโค้ดล็อกมาเลยไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามึงจะล็อกบ้านกูเหรอ
โอ้โหมึงเอาเตียงมาด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ดูพี่
อ๋อเดวิก้า นั่นแหละครับผมทุกคนเนี่ยเหตุการณ์ที่ทุกคนได้ดูต่อไปเนี่ยนะครับผมคือเหตุการณ์ที่บ้านพวกเราเนี่ยโดนดีฟเข้ามานะครับแล้วมันก็ได้ของไปจนหมดเลยนะครับในรอบแรกนะครับมันเอาของไปรอบแรกยังไม่พอนะครับจะตามมาปีนเข้ามาอีกนะครับผมเพื่อจะมาเอาของเพิ่มนะครับผมคือตอนนั้นถ้าใครได้ดู live stream วันนั้นคือผมหัวร้อนมากนะครับจริงๆแล้วเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ผมโดน คนเนี่ยเข้ามายิงตายก่อนในบ้านแล้วเอาปืนไปหมดเลยนะครับอันนั้นคือเหตุการณ์แรกนะครับแต่ว่าผมไม่รู้พวกนั้นคือพวกไหนนะครับ คือความร้อนยังไม่หายเอาง่ายๆนะครับผมไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งมาอีกรอบนึงนะครับคือคนละแก๊งกันนะครับแล้วแม่งก็ได้ทั้งหลังเลยนะครับรอบนี้นะครับทำให้ผมโมโหมากนะครับคือตอนนั้นผมหัวร้อนจริงๆนะครับผมเครียดมากนะครับผมแบบเงียบไปเลยนะครับผม แล้วเราก็ได้เวลาเอาคืนนะครับผม
ทางนึงผมดักทางนี้ให้ผมดักได้
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับเก็บ RAID from live นะครับผมอันนี้เป็นคลิปที่ผมต้องอัดเลยนะครับผมถ้าใครอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวคือต้องมาดู live stream ในวันที่21นะครับประมาณวันที่21นะครับผมโดน ไม่รู้ว่าคนไทยหรือฝรั่งนะครับแม่งป่วนบ้านผมไม่เลิกนะครับตอนนี้ผมได้ทำ C4 มา9ลูกนะครับแล้วก็ที่เหลือกระสุนดำเนี่ยเราจะไป raid บ้านเหมือนกันนะครับผมมายังที่บ้านออกมายัง
ออกแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ขึ้นมาแล้วพี่แอมขึ้นมาแล้ว
เออเอ็งดูประตูนู้นไว้
โอเคผมรู้อยู่ไม่ต้องห่วง ถ้ามาผมรับรองไม่ตายแน่
ไอสัตว์นักเลงเหรอ
หา เจอกู แต่บ้านอื่นจะมาเสือกหรือเปล่านะ
เออดี
ต้องดิซีโฟนไปอยู่แล้วมั้ง
พี่โฟไว้อยู่
ไอ้มันวางอะไรวะ
เอาบันไดเอาของอุดบ้านมาปะน่ะ
ไอ้มันเปิดประตูพี่จะไหน
เอาบันไดเอาของอุดบ้านมาปะ
มันเหมือนมัน
ไม่ได้เอามาด้วย
เฮ้ยบนเขาใครวะน่ะบนเขาใครวะน่ะตัวเปล่าน่ะ
แวะ แวะ
บนเขาขวามือซ้ายมืออะ
ใช่ แล้วตายแล้วมันนั่นแหละมัน
ตายบนบ้านตายบนบ้านตาย
จอดแล้วกูจอดแล้วกูจอดแล้ว
บนบ้านตายบนบ้านตาย ไม่เพื่อนเราเองเพื่อนเราเองเพื่อนเอง
พี่โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาป้อมปืนไฟเขาเอาป้อมปืนไฟมาด้วยโอ้โห จังเลย
ลนถอยลนถอยลนถอย
ลงเขามา ดึงเดี๋ยวดึงพี่จะไหน
เห็น
เนี่ยเจ็ดที่เอง
โอ้ยเหี้ย บ้านนี้
เราคนบ้านเราคนบ้าน
บอทแล้วนะบอทใครมันยิงบอทกล้ายิงบอททำมะเขือ
เทดดี้ ระวังนะระวังนะ
ตายซะไอสัตว์
ผมตายพี่ผมตาย
เฮ้ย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 ลงมาทำลายเตียงหน่อย
ฝั่งตรงข้ามนั้นมีตวงนะ
บิวแตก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 
อุ้ยเอเคไม่ตายเอเคไม่ตายเฮ้ย
รถหาเหล็กรถหาเหล็ก ได้เหล็กยัง
บิวได้บิวแล้วใช่ไหมพี่
ยังไม่มีไม้
ได้แล้วได้แล้วได้บิวแตกพี่บิวแตก
กูไม่มีไม้ไงกูได้ไม้แล้วกูได้ไม้แล้ว
จะแตก
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกผมรู้เพื่อนคุยเถอะ
เอาพี่เพื่อนเราตายเพื่อนเราตายพี่ข้างหลังพี่เพื่อนเราตาย
นี่
ผมรู้เพื่อนคุยเถอะ
โอ้
เออสวยสวย
สวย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 
อารอนมีเหล็กปะไม่มีเหรอ
มันอยู่บนบ้านพี่ระวังนะนี่ผมไม่มีลูกกระสุน
เฮ้ยเหล็กอยู่นี่อารอนเหล็กอยู่นี่อยู่ในกล่องนู้นกล่องไหน
มีคนมาทางถนนทางที่ผม ไมต้อน บนเขา
อารอนเหล็กอยู่กล่องในกล่องในนู้นกล่องในนี่นี่ อารอนอารอน อารอนตายปะ อารอนเอากระสุนดำยิงประตูอ่ะ
เขากับนี้คน
ล็อกบิ้วก่อนล็อกบิ้วก่อนล็อกบิ้วก่อน
รอ
เฮ้ยที่บ้านมึงเอาของอุดทางเข้าบ้านมาหน่อยได้ปะใครไอ้อารอนเปิดประตูให้พี่หน่อย เปิดประตูให้พี่หน่อยเปิดประตูให้พี่หน่อย
อุดทางเข้าบ้านใช่ไหมพี่
โอ้สวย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 เออเข้ามากดบิ้วก่อนได้นะ
ได้ยังได้ยังจะได้ยัง
ได้บิวแล้วได้บิวแล้วพี่กำลังทำลายเตียงมันอยู่
ตาย
สวยสวยสวย
ตายเปล่า
โอ้ยิงไม่ได้จังหวะกระโดดแม่งยิงไม่ได้
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยจังหวะกระโดด
บนบ้านใช่ไหมพี่จะไหนบนบ้านใช่ไหม
ไม่บน
ตายตายตายเข้าหัวตายเลย
ทางตัวเพิ่มไหมตรงเนี้ย
มีกี่ตัวมีกี่ตัว
ข้างในหัวข่วย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สไลด์จากไหนวะ
บ้านมันบ้านผมเรา
ฮัลโหล
ไอ้ส้นตีน
ในบ้านใหญ่นู้นน่ะ
ยิงเชียวยิงเทิร์นใช่ไหมมึง ไอ้บนบ้านโดนไฟเผาไอ้บนบ้านโดนไฟเผา
โอ้หินกลับบ้านมาสัตว์บ้านกำลังขาด
ไประวังบ้านระวังบ้านระวังบ้านยิงระวังบ้านยิง
โอ้ component เต็มกล่อง component เต็มกล่อง
งั้นเราตรงนั้น
<laughs> เออของเราว่ะ โอ้ดินปืนนี่เกือบแถว แบตเตอรี่ใหญ่มีพร้อม
โอ้ยเจไหน โอ้ย สี่
ยาหลอดกูไปไหนหมดวะ
ไม่ขึ้นป่วยแล้วเจอดับเบิลมาตกใจเลยอะ พี่ มีอะไรพี่ เอามีอะไรของ
เอ้ยโรนมันทุบไอ้นี่ว่ะ
ตัวไปเลย
มาทุบ <laughs> ไอ้นี่อะไรวะไอ้
ตูยิงมาจากไหนวะ
ทุบไอ้เนี่ยตู้เย็นอะ
อ๋อต่อไป
ต้องอยู่ทางเข้าบ้านมันว่ะ โรนไม่ตัวโรนไม่ตัวระวัง เฮ้ยที่บ้านเปิดมาหน่อยที่บ้านเปิดมาหน่อยที่บ้านมันจะเข้ามาแล้ว ที่บ้านเปิดมาหน่อย
ไหนไหน
มันเข้ามาแล้วมันเข้าแล้ว ดึงหน่อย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 ไม่ตัวไม่ตัวไม่ตัว
โอ้ย
ไอ้ต้องเข้ามาอีกต้องเข้ามาอีกต้องเข้ามาอีก
เปิดไป
ดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ล็อกไว้ล็อกทางประตูนู้นล็อกทางประตูนู้นทางประตูที่เปิดล็อกไว้
ต้องอยู่ทางเข้าบ้านมันว่ะ
หน่อย
มาดิเปิดดิ
ดึงอารมณ์ก่อนดึงอารมณ์ก่อน
พี่ก้าผมโอ้โห
เอ้าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยพี่กลางหลัง
ไอ้ที่นี่แม่ง
มันเปิดแล้วมันเปิดอีกแล้วมันเปิดอีกแล้วระวังระวังระวัง
เลือดกูจะหมดเลือดกูจะหมดพี่โป้มียาไหม
ไม่มี
ต้องกลับก่อนว่ะเฮีย
มีแค่นี้เลยพี่
เอาแผลพี่เข้ามา
เกมหมดแล้ววะ
พี่ก้าไปพี่
เปิดดิ ฮะ
ไหนไหน
ไปก็ได้
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวถอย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 
ผมยอมใช้ยาพันก็ได้อะโอ้โหได้ยิงเข้าหัวมันเกือบแตกเลือดเหลือสอง
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน ไปอยู่ทางเข้าบ้านมาหน่อยดิใครกดวิวแล้วอะ
ทางเข้าบ้านมันเหรอโอเค
เฮ้ยตรงบ้านวิ่งกลับบ้านปะวิ่งกลับได้ปะ
ยิงกลับได้แต่เรามาคอมพาวชาร์จ
โอเคโอเคโอเคต้องยิงประตูออก
กลับได้แต่คอมพาวอยู่ในป่า
ต้องยิงประตูออกว่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยปลอดภัย
เฮ้ยอย่าเพิ่งออก
คอมพาวอยู่ใน
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
ดึงหน่อยดึงหน่อย
คอมพาวในป่าเราสไนยิง
ตรงไหนอะ
คอมพาวอยู่หน้าพี่
เทเลอร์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 ดึงหน่อย
ดึงไม่ได้พี่โดนทอมพาวผมดึงพี่ผมแตกเนี่ย
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เก็บของไหมเก็บของ
อุ้ย เออดักนี่
ข้างในบ้านนู้นแม่งเห่าหายว่ะใครโดนอีกวะน่ะ
ต้องอุดทางเข้าบ้านมันอะข้างหน้ามันอะมันเติมตลอดเลย
เอ้ยในศพพี่มีของมีของ
ไว้พี่มันทุบตู้เย็นอยู่
เดี๋ยวมันเข้าบิกนะเว้ย ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน
จะแตกแล้วจะแตกแล้วตู้เย็นจะแตกแล้ว
เนี่ยไว้ไหมไว้
เรียบร้อยเรียบร้อย ไปเหี้ยอะไรวะ
เสือมา
ไอ้โก้ศพกูมีของอุดอย่างเงี้ย
ดูให้อยู่กูดูให้อยู่
แล้ว
อุดเลยอุดเลยอุดเลย
มันโยนอะไรวะโรมโยนถั่วใส่มึงเหรอ
ไอ้โหโยน
อ้าวไอ้เหี้ย
ข้างในพวกป่วยนะไอ้เหี้ย พี่ก้าวเอาของไป
ของนี้ของนี้ของนี้
เฮ้ยมึงมาขนของนี่หัวตู้เย็นบังมันไว้เร็ว
นี้ตรงนี้
กูขนอยู่
แล้วเลยเดี๋ยวผมโค้งข้างนอกฮะ
มียาพันไหม
มีเอา
ได้ผมจะเจาะประตูนั้นละ
ไปเจาะแค่ข้างหลังห้องนี้
ตู้เย็นจะแตกตู้เย็นจะแตก
เก็บของเก็บของไปเก็บของไป
เฮ้ยตู้เย็นกู้ชาติ
เฮ้ยเรื่องกูโยนระเบิดใส่มันได้วะเพื่อน
อย่าเพิ่งโยน
กูโยนแล้วเพื่อน
โอ้ย แต่มันทุบแตกพอดีนั่นไง
นี่ไง
ตาย
ถอยดิ
ตายหนึ่ง
มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวข้างล่างตีนเข่าตีนเขา
น่าจะตายหมดนะน่าจะตายหมด
ไฟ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 
เก็บของไปให้หมดรีบของไป โหคอมพเนนต์ขนคอมพเนนต์ไปก่อนแล้วกัน เจ๊เราสร้างบ้านใหม่ดีป่ะพี่ เล่นจริงจังดีกว่าวิปเนี้ย
เฮ้ยล็อกได้ป่ะล็อกได้ป่ะพี่จะยิงประตูเอากระสุนเอาประตูเป็นของเรา
สร้างบ้านใหม่ทันป่ะ ได้
ถอยหน่อยถอยหน่อยเซฟถอยมันจะอันนี้จะพังด้วยดิ
เฮ้ยตกใจหมด
พี่จะไหนถอยพี่จะไหนถอย
เฮ้ยใครวะโอ้ยไทเลอร์
โอ้พี่
รอมันเอาผมแน่
พี่โก้ ไปที่ขวามือฝั่งโน้นตัว ข้างในบนบ้านนู้นแม่งเห่า
แต่ไอ้รถระวัง
ข้างล่างข้างล่าง ที่มึงระวังสไน
รอ
ระวังตัวดักหน้าบ้านมึงด้วย
เราอย่าขวางปืนพี่อย่าขวางปืนพี่
เอา
พังเอ้าทำไมไม่พังวะ เหลืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยปืนกูแตกไอ้สัตว์
อุ้ยเฮียสไน
พี่ก้าวโดนคอมพาว
เหรอ
มีปืนอีกปะ
นี่ในกล่องชมพูมีกล่องสีชมพูเซมิ
มีสุนในไฟผมไหมเดี๋ยวล็อกให้
กระสุนในไฟมีอ่ะอยู่ในนี้อยู่ในกล่อง
โอ้โหโดนคอมพาว
ไอพี่มี
โอเคโอเค ไหน semi ไหน semi อ่ะ
เซมิก็อยู่ในกล่องไงสีชมพูนี่ไง
เดมี่
โอเคโอเค
ที่ศพพี่มัน
คอมพาวโคตรเยอะเลย
อารมณ์เตรียมนะอารมณ์เตรียมนะ
เยอะแบบเยอะสัสๆเก็บปืนแล้ว
ไอ้ของพาวชิ
เก็บปืนแล้วคอมพาวเก็บปืนแล้ว
ของพาวชิมัน
ในบ้านได้
ปิดหน้าบ้านให้แล้วถ้าจะ
เด็ดต่อเลยวางตู้เย็นอยู่ เด็ดเลยผมวางตู้เย็นอยู่
โอเคโอเคโอเคเฮียตู้เย็นกี่อันวะเนี่ย
ไอ้รถครับ ไอ้รถ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ไอ้รถครับทุเรียนสู้มันอ่ะ
ปิดปิดปิด ต้องรอนี่หายอีกไอ้เหี้ย
มาข้างนอกระวังออกมาข้างนอกระวัง
ไหนทำไมอ่ะคุณไทเลอร์ตายเหรอ
พี่ตายมันเอาคอมพาวมาพี่คนละตัวเลย
ตาย
สวย
โอ้กับตายเหี้ย
ขอหน่อย ผมวางเตียงให้
ตัดอยู่ว่ามึงเนี่ยแหละกูอะตู้เย็นไหนพี่
<laughs> ตู้เย็นวางเดียว <laughs> ตู้เย็นวางเดียวเลยอ่ะ
นรกนี่
ไอ้ขนของกลับบ้านเลย
ไปหน่อยพี่ไหน
มีตัวดักอยู่นะไอตัวคอมเพลาอ่ะ มีปืนแล้วด้วย
มันได้ MP5 เราไปหมดแล้วพี่
อ้าวใช่เหรอ หน้าบ้านเหรอนะ
ได้แล้ว
ชิบหายแล้วกูจะออกกันยังไงน่ะ
โอ้สไนยิงกูอีก เก็บของผมหน่อย
ห่วยเลย ผมพูดห่วย
Police Box
พี่ออกได้ไหม
ตอนนี้ออกได้บ้านข้างนอกอ่ะ
ออกได้ออกได้ออกมาเลยออกมาเลยผมโค้งอยู่ผมนอกเลย
เออพี่ออกได้ไหม ของเต็มตัวนะ
เออ ผมไม่ได้โค้งผมไม่ได้โค้งผมมีตัวเปล่า
มันชื่อว่า Police Box ว่ะ
ขอบ
มันมีไอตัวสไนอยู่นู่นเลย สไนบนบ้านนู้นมันคอยยิงอยู่
บนบ้านอยู่บนบ้าน
ไปตายไอ้โง่ พี่อีกตัวหนึ่งพี่ วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวผมเล่ากระสุนแทน
เลิกยิงนึบ
หมดแล้วยัง
ไปวิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาเลย
อะไร
ไป
หมดยังของหมดยัง
ยังเหลือเยอะเหลือเยอะ
ยังเหลือเยอะมากเหลือเยอะมากพี่ก็
เอาจากบ้านเราก็ไปก็เยอะเหมือนกันพี่
คุ้ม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 ไอ้เหี้ยแม่งเล่นกูใจหายเลยตอนแม่งเข้ามาสัตว์เดียโดนรอด บิวยังไม่ล็อกเลยแล้วน่ะ
กูโดนป้อมปืนไฟปะเนี่ย
อยู่ด้านบนบ้านบ้านบนไฟอ่ะ
หาแล้วมาเรียนสไนไม่โหดแม่งเลย
เออได้อยู่นะของไปย่อยแม่งเลย
เนี่ยเราได้ของไปย่อยแล้วเนี่ย
ว่าห่วยจริง ต่อไปก็เอาบ้านมันหลังต่อไป
ตอนนี้ต้องทำระบบ Security ว่าเราอะ
ต้องทำบ้านใหม่
ได้ เอาไปย่อยก็ได้
เออมีแบตมีอะไรอยู่อะได้มาอยู่อะ ทำบ้านใหม่คือไงเอาบ้านแคนอะนะ
ใช่
<laughs> มีรีมูฟ
เลยต้องเล่นแบบจริงจังไง
มีรีมูฟไหมกูถามหน่อยมีรีมูฟไหมกูจะรีมูฟบ้านทิ้ง
ไม่รีมูฟอ่ะเอาที่ใหม่เลยอ่ะ
นั่นไงก็ตรงข้ามบ้านเราไงเอาไหมล่ะ เนี่ยได้เลยนะตรงข้ามบ้านเราอะมึงเห็นปะ
ได้
แล้ว
เออเตียงเติงนี่ของมันหรือของเรา
ของเรา
ของเรา
คุณจะอยู่หรือเปล่าคุณจะสร้างบ้านอ่ะ
หรือว่าจำเป็นต้องนอนแล้วเนี่ย
คุณจะอยู่หรือเปล่า
ไป เลิกเล่น
ขนให้หมดขนให้หมดเร็วขนให้หมด
ผลแล้วกูผลมาแล้ว
เหี้ยเต็มกล่องเต็มอะไรไปหมดเลยกูจะไปเก็บตรงไหนไว้วะเนี่ย
มีซันเฟอร์อยู่ตรงทางเดินอ่ะผมเอายัดมาไว้อยู่
ของห้องใต้หลังคามีอยู่ไหน
ใต้หลังคาใช่ไหม
ห้องใต้หลังคา
ยี่ด้านบนมันกดสตรีท
เออจัด แล้วของไปย่อยในสไนดีกว่าโอเคทุกคนเราทำสำเร็จนะครับเรา raid มันชนะแล้ว ได้เวลานอนแล้วได้เวลานอน
งั้น
ยังเหรอยังเหรอ
ว้าย
ทำบ้าน
โอเคนะผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเราได้ raid บ้านที่เรา ทำให้เราหัวร้อนสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้ของคืนมาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคแบบเจนครับ
I want to celebrate, you know. Our togetherness, both mind and flesh. We know how it goes. We know how it goes. Our togetherness, both mind and flesh. We know how it goes. We know how it goes. Our togetherness, both mind and flesh. Only we know how it goes. We know how it goes. Our togetherness, both mind and flesh. Only we know how it goes. We know how it goes. Our togetherness, both mind and flesh. Only we know how it goes. We know how it goes. Our togetherness, both mind and flesh. We know how it goes. Way down low.